ตัวนี้นะครับก็คือทำหน้าที่เตือน เจ้าอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยนะตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่เข็มชี้อยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีแรงดันประมาณ ห้า ห้าโวลต์ หกโวลต์เนี่ยนะฮะ แล้วก็พอตำแหน่งแดงๆเนี่ยมันจะมีแรงดันประมาณ ศูนย์ โวลต์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะ detect ว่า ถ้ามันมาถึงกลางสเกลหรือเลยๆไปเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องการให้เตือน เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะ detect จากแรงดันนะครับ แบบนี้ นะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็คือ ห้าจุดเจ็ด แล้วก็เซตอยู่ที่ถ้าต่ำกว่า สองจุดหก มันก็จะเตือนนะครับ ก็จะอยู่แถวประมาณกลางสเกลนะครับ อันนี้ครับ มันจะส่งเสียงเตือนนะครับ ถ้าหากว่า อุณหภูมิ นะครับ หรือว่าแรงดันนะครับ มันต่ำกว่า ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันแปลงเป็นแรงดันนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าต่ำกว่า แปดเนี่ยก็จะเตือน ทีนี้เดี๋ยวเราจะส่วนวิธีติดตั้งนะครับ ก็คือปกติผมจะใช้งัดอันนี้ออกมานิดนึง แล้วก็เอา เอาปลายสายของเจ้าตัวเนี้ยใส่เข้าไปเนี่ยฮะ เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาทได้นะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อไฟนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะต่อแบบนี้ก็ได้ คุณก็เอาตัวที่แปลงเป็น ยู เอส บี แล้วก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาสองจุดนี้ไปวัดนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำนะครับก็คือ คุณก็ต่อเข้าทางนี้นะครับ เป็นลบ ลบ นะครับ แล้วก็บวก ป้อนไฟออกมานะครับ ป้อนไฟเข้ามาที่ลบกับบวก ก็คือลบก็คือสายสีดำ แดงก็คือบวกนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ ด้วยตัวอุปกรณ์พวกนี้ฮะ ก็คือจะแปลงพวกจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้คุณต้องปรับก่อนนะ ตอน ตอนจ่ายข้อบอร์ดเนี่ย อย่าให้มันเกิน ห้า โวลต์นะครับ ส่วนนี้ก็จะจ่าย อันนี้เป็นตัวทดลองจ่าย สามจุดหนึ่ง โวลต์ออกมานะครับ เพื่อที่จะเข้าตัวเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ แล้วก็จะเจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ว่าแรงดันเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ อย่างอันนี้ก็คือเราเซตไว้ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด แล้วมันต่ำเป็น ฮีทนะครับ แบบนี้ก็จะมีเสียงร้องเตือนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเซตให้มันต่ำกว่า สามจุด สอง สามจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ โอ แอล อี ดี เลยล่ะ สามจุดสอง สามจุดหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้มันน่าจะหยุดร้องแล้วล่ะ อ่ะ ตอนนี้วัดไฟที่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดหก เนี่ย โอเค วิธีการ ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คไฟ ไฟหลักก็คือแดงกับดำเนี่ยนะฮะ จะต้องไม่เกิน ห้า ห้า โวลต์นะครับ ทีนี้สองสายนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับ คุณก็แดงชนกับแดงนะฮะ มันจะมีสลักอยู่แล้ว ไอ้กิ๊กเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็จะติดนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไฟ ห้า โวลต์มาป้อนตรงด้านนี้แล้วนะ ทีนี้ส่วนเจ้าสายสีน้ำเงินคืออะไรนะครับ สายสีน้ำเงินเนี่ย คุณก็ไปต่อเทียบกับกาวนะครับ จะมีแรงดันออกมา สามจุดสาม โวลต์นะครับ เพื่อที่จะไปไดพวก ขาเบสของทรานซิสเตอร์นะครับ อะไรพวกนี้หรือ มอสเฟต เพื่อที่จะจะไปต่อสัญญาณเตือนที่เป็นแบบระฆังดังๆอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนปุ่มนะครับก็จะมีปุ่มข้างล่างนะครับ คือปุ่ม รีเซ็ต นะครับ มันก็เขียนว่ายี่ห้อ MORE Design นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยนะฮะ ก็จะเวลากดเนี่ย มันก็จะมีเสียงตี๊ดอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ตัวค่าที่เซตไปเนี่ย มันก็จะลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เช่นตอนนี้เป็น สองจุดเก้า นะครับ ก็เป็น สองจุดแปด กดอีกทีก็ สองจุดเจ็ด เรากดค้างนะครับ ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ แล้วมันจะมีค่าสีเหลืองๆนะครับ ค่าสีเหลืองๆเนี่ยก็คือ เปิดมากี่นาที กี่ชั่วโมง กี่วินาทีแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ห้าจุดหนึ่งสาม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ ขวามุมขวาล่างของจอเลยนะครับ ก็คือดันเนี้ยที่ต่ำสุดที่เคยวัดได้เนี่ยคือ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ เอาไว้เพื่อที่คุณจะได้เซตค่าให้มันต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่งสาม เลย เช่น ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย มันก็จะไม่ มันจะไม่รับการ เตือนใดๆนะครับ ถ้าตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า นี้เราก็จะตีกลับมาที่ แปด นะครับ แล้วก็เตือนว่ามัน แรงดันมันต่ำนะครับ อันนี้ โอเค ถ้าเราไม่อยากให้มันเตือนเราก็ต้อง ให้แรงดันเนี่ยมันสูงกว่า แปด นะครับ โอเค